ตอนที่ 1 ดอยสุเทพเป็นสีณบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพน้องพิงกับน้องดอยช่วยกันนับขั้นบันไดลุงคำแปงถามว่าเราขึ้นบันไดมาแล้ว 150 ขั้น น้องดอยพูดต่อว่าถ้าเดินต่ออีก 50 ขั้นรวมทั้งหมดจะเป็นกี่ขั้นนะ น้องพิงตอบว่า 150 บวก 50 เท่ากับ 200 ขั้นพอดี พวกเฮาก็ถึงวัดพระธาตุแล้วเนอ ตอนที่ 2 ประเพณีเป็นสง่าณงานประเพณียี่เป็งมีการปล่อยโคมลอยทั้ง 3 คนนับโคมลอยรวมกันน้องดอย หนูมีโคม 7 ลูก น้องพิงพูดว่าพี่มีโคม 5 ลูก น้องดอยบอกต่อว่ารวมทั้งหมด7บวก5เท่ากับ 12 ลูกพอดีเลยปล่อยพร้อมกันงามนัก ตอนที่ 3 บุพชาติล้วนงามตาณสวนดอกไม้หลวงกลางเมืองเชียงใหม่ เด็กๆช่วยกันนับดอกไม้ลุงคำแปงพูดว่าลุงนับดอกไม้ได้ 24 ดอกน้องดอยบอกต่อว่าหนูนับได้ 36 ดอก น้องพิงรีบพูดต่อว่ารวมทั้งหมด 24 บวก 36 เท่ากับ 60 ดอก ดอกไม้งามแท้ๆเจ้า ตอนที่ 4 นามล้ำค่านครพิงค์ณพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเชียงใหม่ เด็กๆรวมรูปโปสการ์ดลุงคำแปงพูดว่าลุงมีโปสการ์ดเก่า 10 ใบ น้องพิงบอกว่าผมมี 15 ใบ น้องดอยรีบบวกแล้วตอบว่า 10 บวก 15 เท่ากับ 25 ใบรวมกันเป็นรูปเหล่านี้ล้วนเป็นสมบัติของนครพิงค์เฮา ตอนที่ 5 ข้อคิดที่ได้จากนิทานณลานวัดกลางเมืองเชียงใหม่ทั้ง 3 เขียนป้ายว่ารวมใจบวกความดีเพื่อบ้านเกิด น้องพิงพูดว่าเราบวกความรู้ น้องดอยบอกว่าเราบวกความสามัคคี ลุงคำแปงพูดเสริมว่าเฮาบวกความรักบ้านเกิดนี่ลาค่านครพิงค์